สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเอเมืองกาญจน์นะครับ วันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันเรื่องนี้ครับ หลายๆคนแน่นอนครับ ต้องเคย F บอนสีต้นเล็ก ๆ นะครับ นี่อย่างเจ้าต้นนี้มานะครับ เห็นไหมฮะอันนี้เจ้าสงไขยนะครับ หลายๆคนที่ F ต้นเล็กมาเพราะว่าหนึ่งอยากเลี้ยงไปเรื่อยๆ อยากเห็นพัฒนาการการเติบโตของเขานะครับ หรือบางทีบางต้นนะครับที่เขามีราคาแพงๆตอนนี้นะครับ แล้วเราทุนทรัพย์น้อยเนี่ยเราก็สามารถ F ต้นเล็กมาเลี้ยงได้นะฮะเวลาเขาส่งมาเนี่ยบางทีเนี่ยไม้จะประมาณเนี้ยครับแต่อันนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับนี่มีใบหลายใบเลย แต่ในบางต้นเนี่ยอาจจะมีแค่ 2-3 ใบนะครับ รู้ไหมครับวันนี้ถ้าเรานำบอนสีที่เรา F มาแล้วเนี่ยเลี้ยงในตู้บอนเนี่ยบอนเขาจะโตกว่าภายนอกนะครับ 2-3 เท่าเลย นั่นหมายถึงว่าอาจจะทำให้บอนเราเนี่ยสวยขึ้นเร็วกว่าปกตินะครับ แต่หลาย ๆ ท่านนะครับ มี inbox ถามผมกลับเข้ามาเยอะมากเลยว่าทำยังไงดีครับคุณเอที่บ้านไม่มีตู้บอนสี นี่คือปัญหาใหญ่เลยนะครับของบางท่านนะครับ อาจจะด้วยหนึ่งยังไม่มีทุนทรัพย์มากพอที่จะประกอบตู้หรือซื้อตู้เข้ามาได้ใช่ไหมครับ หรือบางทีอาจจะไม่มีที่ครับตั้งตู้นะครับ นี่ครับ นี่คือตู้ของผมนะครับ นี่ของผมจะทำเป็นตู้สูงแบบนี้นะครับ หลายๆคนไม่มีพื้นที่เหมือนผม แล้วก็ไม่มีที่ตั้งวางตู้เหมือนผมนะครับ นี่ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผมจะแนะนำอะไรดีๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับรู้นะครับ หลายๆท่านนะครับที่มีพื้นที่ข้างบ้านที่จำกัดนะครับ ไม่ได้มากอะไร แต่อยากเลี้ยงบอนสีสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำนะครับว่าวิธีการทำเบื้องต้นง่าย ๆ แล้วสามารถทำให้บอนสีต้นเล็ก ๆ ของเราเนี่ยโตขึ้นและสวยได้ มีวิธีไหนบ้างไปดูกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าบอนสีนะครับมาอยู่ในถุงพลาสติกนี้นะครับ ก็ดูถุงให้ใหญ่นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ครับภาชนะรองน้ำครับ เพราะว่าบอนสีเขาจำเป็นนะครับ ที่จะต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงที่ก้นกระถางเสมอนะครับ อันนี้เห็นรอยไหมครับนี่ ถ้าเกิดเราไม่มีภาชนะที่ใส่น้ำหล่อเลี้ยงนะครับ ตัวดินเขาก็จะแห้งนะครับ แล้วความชื้นเขาก็จะไม่ได้ นั่นก็อาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้บอนสีของเราโตช้าก็ได้นะครับ บอนสีจะโตได้ดีนะครับ ต้องอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดนะครับ อย่างเช่นในตู้บอนนะครับ หรืออาจจะในถุงเล็ก ๆ แบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าความชื้นสัมผัสของเขาเนี่ยจะคงที่ครับ นั่นเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่ทำให้บอนสีโตเร็วนะครับ แล้วก็มีสีสันที่สวยงามได้นะครับ นี่ครับ อย่างแรกนะครับ เอาภาชนะรองน้ำนะครับ เป็นอะไรก็ได้นะครับ ให้ใหญ่กว่ากระถางนิดหนึ่งนะครับ นี่สวมเข้าไปเลยครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำไว้ด้วยนะครับ อาจจะครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ จากนั้นครับนี่ เราใส่ในถุงแบบนี้เลยครับ อันนี้เป็นวิธีง่าย ๆนะครับ แบบนี้ครับ อย่าลืมใส่น้ำนะครับและป้ายชื่อก็ต้องมีไว้ด้วยนะครับ ผูกไปประมาณแบบนี้ครับ นี่ถุงอาจจะเล็กไปนะครับนี่สาธิตให้ดูนะครับก็ลองหาถุงให้ใหญ่ด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องเผื่อเขาโตด้วยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับง่ายไหมครับอันนี้คือวิธีแรกนะครับที่สำหรับคนที่ไม่มีตู้บอนสีนะครับแล้วเราก็ไปไว้ในพื้นที่ที่มีแสงส่องถึงแบบนี้นะครับ หรือไว้ใต้ร่มไม้นะฮะแต่ที่สำคัญนะครับต้องมีแสงส่องถึงแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ครับวิธีที่2นะครับเอาตะกร้ามาเลยนะครับก็ดูขนาดตะกร้าให้ใหญ่พอดีพอดีนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับเราต้องเผื่อต้นให้โตด้วยนะครับแต่ก็ระวังต้นจะใหญ่เกินตะกร้านะครับเราต้องคอยมันสังเกตดูด้วยนะครับผมทำให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ นี่พอดีผมมีถุงพลาสติกอยู่แล้วนะครับนี่ต้องเป็นถุงพลาสติกใสแบบนี้นะครับเพราะว่าเพื่อให้แสงเนี่ยเขาส่องลงมาได้เต็มที่นะครับ นี่ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมใส่ภาชนะรองน้ำให้เขาด้วยนะครับ ของผมเลือกใช้ตัวนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับว่ากระถางของเราเนี่ยที่ใส่ลงไปในนี้นะครับจะเป็นขนาด6นิ้วหรือว่า8นิ้วนะครับก็ดูเลือกให้พอเหมาะนะครับอันนี้สามารถรองรับกระถาง8นิ้วได้นะครับ นี่ใส่เข้าไปแบบนี้เลยครับ นี่ง่ายๆเลยนะครับ นี่ใส่เข้าไปแล้วก็ผูกนะครับผูกถุงเลยนะฮะ ผูกถุงใช้เชือกฟางก็ได้ครับสะดวกต่อการ แก้หรือมัดนะครับนี่เราก็สามารถโยงกับคือหรืออะไรก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดเราไม่มีที่โยงนะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะยุบตัวมาแบบนี้นะครับ นี่เราก็หาก้านลูกโป่ง สอดข้างด้านในก็ได้ครับเพื่อเป็นตัวค้ำหรืออะไรก็ได้นะครับประยุกต์ของที่มีในบ้านนี่แหละครับนำมาใช้นะครับนี่คือ1วิธีนะครับ นี่ครับไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับนี่ที่ผมทำไว้บ้างแล้วนะครับ นี่ครับ ใช้ตะกร้านะครับอันนี้ผมใช้กระมังเลยครับสีฟ้าเนี่ยนะครับ นี่ลองดูใกล้ๆนะครับนี่เห็นไหมฮะ ลองดูนะครับ กระมังภาชนะที่รองน้ำจะขนาดไหนก็ได้นะครับนี่และที่สำคัญ ผมใช้โครงลวดเป็นตัวค้ำแบบนี้นะครับ นี่เราไม่ได้ใช้ก้านลูกโป่งนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับหาวัสดุที่มีในบ้านเรานี้แหละครับนี่ยึดกับตรงโคนตะกร้าเนี่ยครับแล้วก็แบบนี้อันนี้ผมค้ำเป็นสีเสาเลยนะครับนี่ใช้เชือกฟางครับเพื่อว่าสะดวกในการแกะนะครับ นี่ครับ ง่ายไหมครับ นี่สำหรับคนที่ไม่มีเวลาเหมือนผมนะครับ <laughs> นี่ ผมนี่ครับก็สั่งตู้มาเลยครับจากช่องทางหลายๆช่องทางที่เขาผลิต ขายนะครับเป็นกระโจมครับนี่เขาเรียกว่าเป็นกระโจมนะครับนี่ผม เปิดให้ดูนะครับ เขาก็จะเป็นกะละมังเลยนะครับ นี่ไม่ต้องใช้ตะกร้าเลยครับกะละมังเนี่ย แล้วก็เจาะรูแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็ลองทำดูนะครับ เจาะรูแบบนี้เลยนะครับ ก็เลือกกะละมังที่ใหญ่นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอาถุงเนี่ยค่อนข้างหนานิดนึงครับทำเป็นโครงลวดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวนี้เขาทำสำเร็จรูปเลยครับ มันก็ง่ายกับเรานะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ เหมาะนะครับสำหรับคนที่ไม่มีตู้บอนสีใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ต้องการเลี้ยงไม้ให้สวยทำเป็นฟอร์มประกวดนะครับ ก็จะอยู่แบบนี้ได้เลยนะครับผมทำให้ดูนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างด้านนู้นกันนะครับนี่ครับ นี่ส่วนหนึ่งนะฮะนี่คือทั้งหมดที่ผมมีนะฮะในบางส่วนนะครับ เห็นไหมครับนี่ แล้วก็นี่ครับนี่ อันนี้ก็โจมสำเร็จรูปนะครับ นี่ไว้จนวัชพืชขึ้นเลยครับ ยังไม่ได้ดึงออกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไม้ที่อยู่ในกระโจมเนี่ยเขาจะมีสภาพเป็นแบบไหนนะครับ แกะดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมได้ถือโอกาสดึงวัชพืชออกเลยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ไม้ที่อยู่ในกระโจมเนี่ยไม้เขาจะสวยนะครับ แล้วก็ฟอร์มเขาจะโอเคเลย ทีนี้ประโยชน์ของกระโจมเนี่ยนอกจากเลี้ยงไม้แบบเขาเรียกว่าขังเดี่ยวนะครับ แล้วมีประโยชน์อะไรอีกบางทีไม้ที่เรา ผ่าหัวไว้เนี่ยแล้วเป็นไม้จอมเนี่ยนะครับ เราก็สามารถมาแยกเลี้ยงเดี่ยวไว้ก่อนก็ได้นะครับพอไม้จอมเนี่ยเขายังจะไม่สวยเลยนะครับ เราก็ต้องหาพื้นที่ให้เขาอยู่ไป นี่ฮะนี่สวยไหมครับนี่ต้นนี้อันนี้เป็นลูกไม้นะครับ นี่ครับน้ำต้องสะอาดแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ก็อาจจะมีเศษขยะบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับ นี่ ง่ายไหมครับ ฉะนั้นเหมาะไหมครับสำหรับคนที่ไม่มีตู้บอนเหมือนผมนะครับ ก็ลองดูนะครับสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็อยากให้ทุกๆท่านนะครับ ลองดูนะครับ ประยุกต์ภาชนะที่เรามีนะครับ จุดประสงค์ง่ายๆเลยก็คือ เราให้ อยู่ในพื้นที่จำกัด และมีความชื้นสัมผัสนะฮะที่ลงตัวที่พอเหมาะกับการเจริญเติบโตของบอนสีนะครับ จะทำให้บอนสีที่เราเลี้ยงเนี่ยออกมาได้สวยงามและโตไวขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามนะครับ สาระดีๆของผมมีอยู่สม่ำเสมอนะครับ ติดตามให้ดีๆนะครับ สวัสดีครับ